เห็นว่าอันไหนที่จะทำได้ปฏิบัติได้ตั้งใจทำ อันนี้ใกล้ วันแม่แล้วพอดี ก็เอาเรื่อง แม่มา เปิดให้ฟังแล้วเราก็ต้องตั้งใจ คิดว่าเราจะต้อง ปฏิบัติให้ ดียิ่งกว่านี้เพื่อบูชาพระคุณของแม่ ธรรมดาแม่เป็นทุกข์ขนาดไหน ดูเอา ความทุกข์ทางจิตทางใจตั้งแต่วัน ที่เขาปฏิสนธิเขาอยู่ในท้องแม่ก็เป็นทุกข์หนักไม่ใช่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้อง ระลึก นึกถึงพระคุณของแม่ ให้มากที่สุด แล้วก็ปฏิบัติให้ดีที่สุดเพื่อพระคุณของแม่ เราจะคิดว่า บวชมา ดีแล้วได้บุญแล้วไม่ใช่ ต้องพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ตั้งใจทำจิตทำใจ ให้เป็นสมาธิ อย่างน้อยๆจิตของเราที่เคยเห็นผิด เห็นผิดเป็นยังไงบาปไม่มีบุญไม่มี ไม่เชื่อบาปเชื่อบุญ ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อฟัง คำสั่งสอน ของพ่อของแม่ดื้อมา ทีนี้เราก็ต้อง พยายาม นอบน้อม ระลึกนึกถึงพระคุณให้มากๆอย่างนี้ ว่าไม่ใช่ เป็นเรื่องว่าบาปไม่มีเนี่ยไม่ใช่นะต้องให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงใครทำอะไรที่กระทำลงไปแล้วเนี่ย หนีไม่พ้นหรอก รับกรรมแน่นอน ในวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละเร็วด้วย แต่ถ้าจะพวกนักภาวนาเห็นเร็วมาก เป็นยังไงนักภาวนาเห็นเร็ว ก็นั่งพูดไปก็ฟุ้งซ่านไปคิดมากไปกลุ้มอกกลุ้มใจ จะทำความภาคความเพียรกิเลสมากางกั้น นั่นนะมันก็เป็นอย่างนั้น เรียกว่าจะให้ได้ความดีเกิดขึ้นยาก เพราะมันเป็นเครื่องกั้น พวกปฏิบัติ เห็นชัด เห็นเรื่องบาปเรื่องบุญชัดเจนมาก ไม่ต้องสงสัยเลยเรื่องบาป เราทุกคนทุกท่านเนี่ยนะ เกิดมาเนี่ย มาจากอะไรจากการกระทำของพวกเราเอง การกระทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว ถ้ากรรมดีก็ได้เสวย ความสุขเกิดมาไม่มีทุกข์ไม่มีเดือดร้อน เป็นคน มีสติดีร่างกายดี ทุกอย่างอวัยวะสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง อาการ32สมบูรณ์ ไม่ วิปริตผิดมนุษย์ จิตดีหมายถึงว่าจิตมีสติดี จิตที่ดีนั่นหมายถึงว่าคนฝึกอบรมมาดี ที่เคยฝึกอบรมทางด้านศีลก็รู้ พ่อแม่สอนให้รักษาศีลก็รู้จักละอายบาปกลัวบาปขึ้นมา ถ้ามีนิสัยนี่มีมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะ นิสัยกลัวบาปละอายบาป ไม่ดื้อไม่ซนเป็นคนว่าง่ายว่าง่ายสอนง่ายพ่อแม่ก็ ไม่หนักอกหนักใจถ้าบางคนโอ้ ไม่ค่อยเชื่อฟัง เรียกว่า เอาแต่ทิฏฐิเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์ อย่างนั้นเรียกว่า ทำบาปทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ เลี้ยงก็ยังลำบากแล้วยังต้องมาให้ทุกข์ให้เดือดร้อนอีกหนักเข้าไปอีก เรียกว่า ทำความชั่วให้แก่ตน เป็นคนมืดคนโง่คนเขลาคนบอด หนักเข้าหนักเข้าเอาแล้วคบเพื่อนไม่ดี เลยไปทางผิด จิตก็เดือดร้อนตลอดเวลา นี่เรียกว่าคนไม่มี บุญกุศลส่งเสริมเรียกว่าปุเพกตปุญญาตาในสำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญ คนมีบุญเก่านะ ทำอะไรปุ๊บมันมักจะได้ เห็นผลในปัจจุบันทันตา คือว่าเจริญพลุบพลุบพลุบขึ้นมาเลย ทำอะไรที่คิดว่าไม่ได้ก็ได้ เพราะมีบุญเก่าปุเพกตปุญญาตาสำคัญมาก พวกเราต้องสั่งสมไว้บุญ ไม่เคยนำความทุกข์เดือดร้อนให้แก่ใครใครสั่งสมบุญเรื่องบุญเรื่องกุศล ทุกคนต้องเข้าใจว่าไม่ใช่คนอื่นทำให้พวกเรานี่แหละทำกันเอง สร้างเกิดขึ้นมีมา กิเลสมันเกิดจากไหนก็เกิดจากใจของพวกเราทุกท่านทุกคนสั่งสมมามันก็เลยมาก ก็สั่งสมมันมากมันก็มากนะวันๆก็เอาแต่โกรธเอาแต่โลภเอาแต่หลง วันๆก็ถือแต่ทิฏฐิถือแต่มานะถือตนถือตัวถือเขาถือเราอยู่นั่นทั้งวันก็ถือมันไว้ ไม่ยอมลดไม่ยอมละไม่ยอมเอาชนะกิเลส ก็ปล่อยมันไปตามมันมันก็หนักเข้าไปทุกวันทำให้มืดทำให้โง่ให้เขลา เราก็เลยไม่รู้ว่า ทำไม ใจเราทำไมมันร้อนไม่หยุดสักทีไปวัดก็ไป ไปไหนก็ไปอาจารย์ไหนก็สอนมามากต่อมาก ทำไมมันยังโมโหอยู่ ก็เพราะเราไม่ยอม ชำระมันออกไปอย่างน้อยๆวันๆเนี่ยเราต้องพยายามมากๆอย่าตื่นขึ้นมาอย่าไปทำความเศร้าความโศกอย่าให้โรคจิตมันกำเริบ พยายามทำให้สะอาด ทำจิตให้สะอาดทำไงทำสะอาด ไหว้พระสวดมนต์ มานั่งภาวนาระลึกถึงพุทธเจ้าซะอย่าไประลึกถึงไอ้เรื่อง ไม่เป็นมงคล เรื่องอะไรแต่อะไรที่มัน เป็นผิดจากพระธรรมคำสอนอะไรบ้าง ไปคิดพยาบาทเขาซะไปคิดจองเวรเขาซะอย่างเงี้ยไม่ถูกแล้วผิดแล้ว เราต้องแผ่เมตตา แล้วก็มาตั้งใจ พิจารณาพิจารณาอะไร พิจารณา รูปร่างกาย ให้เห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟพิจารณาอยู่อย่างนั้นนะเอาไม่เที่ยงเกิดเกิดดับดับเกิดแล้วดับไปสลายไป นี่เรียกว่าสั่งสมบุญ ให้เกิดปัญญาแท้จริง มันจะได้ไม่ยึดเนี่ยมันไม่มีตัวตรงไหนลมก็ไม่ใช่ตัว ดินก็ไม่ใช่ตัวเรามันก็เป็นสภาพมันไม่แปรปรวนไปอยู่อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมโทลมกันทั้งวันเราไปยึดว่าตัวตนได้ยังไง ธาตุไฟความอบอุ่นมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เราไปยึดเอานั่นเอานี่มันก็ทุกข์ใจเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ ทุกวันให้เห็นเป็นของไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงอยู่กันไม่จีรังยั่งยืนเป็นอนิจจัง พอรู้อนิจจังชัดเจนไม่ต้องสงสัยเลยเนี่ยทุกขังนะมันก็เป็นทุกข์นะเนี่ยพอเรายึดมันก็ทุกข์นะเนี่ยเวทนาก็เกิดใช่ไหม ถ้ามันไม่มีตัวมีตนไม่มีความเป็นเขาเป็นเรา จะเอาเป็นอะไร ทุกอย่าง ที่เคยหนัก แบก ขันของเรานะแต่ว่าเป็นภาระที่หนักที่สุด รูป ร่างกายสังขารร่างกายที่เรายึดเราถือก็เป็นของหนัก เวทนาความเจ็บปวดอยู่ในธาตุในขันธ์เดี๋ยวก็มีสุขเดี๋ยวก็มีทุกข์ อย่างบางครั้งถูกใจดีใจหัวเราะ มีความเพลิดเพลินเจริญใจ อยู่ไปเครื่องเล่นเครื่องอยู่เต้นรำไว้แล้วก็เป็นเครื่องอยู่อันหนึ่ง ของคนโลกภายนอกโลกเขายินยมยินยอมพอใจกับลูกก็เสียงก็กินกับรถอยู่อย่างนี้ แต่จิตเนี่ยไม่เคยบำบัดไม่เคยบำรุงไม่เคยรักษา ปล่อยให้ไปตามกิเลสปล่อยให้ไปตามตัณหา เกิดความทะเยอทะยานอยากมากๆวันนี้ก็มากอยากมากๆพรุ่งนี้มันก็เลยมากๆไปเรื่อยๆไปดูดิทีนี้ อย่างร้อยวันพันปีเงี้ยมันจะมากขนาดไหนนิสัยก็เลยเป็นคนมีแต่ความโลภความละโมบโลภมากอยู่ในหัวใจ คิดแต่จะเอาแต่ทางที่ พระพุทธเจ้านั้นสอนให้เรา ชำระ จิตชำระใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส ทำใจให้ เป็นผู้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ในธาตุของเราเนี่ยนะ พวกเรายึดเอาถือเอายิ่งถือก็ยิ่งทุกข์ ทุกข์หนักเข้าไปทุกวัน ถึงขนาดว่า บางครั้งบางคราว ที่หนักจนไม่อยากจะอยู่เป็นมนุษย์ คิดสั้นฆ่าตัวเองอย่างเงี้ยจิตมันไม่มีสรณะที่พึ่ง ก็เลยเอากันว่าอ้าวเพราะมีรูปนี้มันถึงทุกข์ ก็เลยฆ่าตัวตายบ้างกินเป็นอย่างนี้นี่เรียกว่ามนุษย์ขาด ศีลไม่มีในใจ ขาด สติขาดปัญญาขาดสมาธิเพราะฉะนั้นการที่มาฝึกอบรมจิตใจฝึกหัดดัดนิสัยตั้งใจบำเพ็ญภาวนานั้น ได้กุศลแรงกล้ามากที่สุดเพราะทำให้จิตของเรานั้น หลุดพ้นจากก้อนทุกข์กันได้ รู้ จากที่ไม่เคยรู้บาปก็รู้ขึ้นมาเพราะการภาวนา ไม่รู้บุญเลย เราก็ได้รู้บุญรู้ว่าบุญเกิดจากอะไร ทานทำไมบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลทำไมบุญเกิดจากการรักษาศีล ภาวนาใหม่ก็บุญสำเร็จจากการภาวนาเนี่ยอย่างเงี้ยก็เริ่มตั้งใจทำ ขวนขวายเอาจริงเอาจัง ตั้งใจเถอะปฏิบัติเอาจริงเอาจังสมหวังทุกท่านไม่มีคำว่าไม่ได้ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจอย่าไปว่าตนเองบุญน้อยวาสนาน้อย ไม่น้อยยืนยันได้ทุกท่านมีบุญมาก ทำไมถึงมากอ้าวก็ได้เป็นมนุษย์เนี่ยเลิศที่สุดแล้วถ้าเป็นสัตว์เนี่ยนั่นอาภัพสัตว์ ถ้าเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนั่นน่ะต่ำจริงๆ ทีนี้เราเป็นมนุษย์อ่ะโอ้โหเลิศประเสริฐสุดแล้วรักษาเถอะในความดีที่มีแล้ว ให้เพิ่มมากๆให้มีมากๆให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าไปท้อแท้ ตั้งใจปฏิบัติบูชา อย่าไปเอากิเลสตัณหามาเป็นสรณะที่พึ่ง ต้องเอาพุทโธ เป็นสรณะเอาธัมโมเป็นสรณะสังโฆเป็นสรณะ เพื่อเราจะเอามาชำระไอ้ตัวที่ เราเป็นทุกข์หนักอยู่ในหัวใจทุกท่านนะทุกข์ที่มันเกิดมาแล้วเนี่ย มันต้องมาเจ็บมาปวดมาอย่างนี้ล่ะแก่อยู่อย่างนี้เจ็บอยู่อย่างนี้ตายอยู่อย่างนี้ พลัดพรากจากของรักของชอบใจโสกะปริเทวทุกโทมนัสอยู่อย่างนี้ นี่แหละปัญหาที่ไหนล่ะ ถ้าไม่มาหาที่ใจใจมันเป็นอ่ะ เราไปหาที่อื่นหาไม่พบ หาทุกข์หาโศกหาความ ยุติจากการเป็นอย่างนี้แก้กันตรงนี้แก้ที่ใจไม่ได้ไปแก้ที่คนอื่น ไปมองเรื่องอื่นมันก็เป็นทุกข์ก็เลย เรื่องทุกข์เกิดมากขึ้นทุกวันทุกวัน อย่างเราไปเพ่งโทษเขามันก็เป็นทุกข์เรา ว่าเขาก็เป็นทุกข์เราเพราะฉะนั้นถ้ามีเมตตาสม่ำเสมอแล้ว เรื่องทุกข์ไม่มีใจเย็นอยู่อย่างนั้นแหละเรียกว่าใจบริสุทธิ์เรียกว่าสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพราะฉะนั้น ที่มาต้องการบำรุงจิตบำรุงใจ เพิ่มพลังทางจิตเพิ่มพลังทางใจ ทำจิตทำใจให้เป็นผู้รู้ยิ่งเห็นจริงหมายถึงว่าเห็นสัจธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ารู้ตามเป็นจริง ไม่ให้หลงอีกต่อไปเดี๋ยวนี้เราหลงทั้งวัน วันนี้หลงพรุ่งนี้มันก็หลงต่อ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 ไป แต่ถ้ามาตั้งใจทำอย่างไม่มีเผลอเลยล่ะตั้งสติกำหนดจดจ่อต่อเนื่องกัน คือความเพียรในต่อเนื่องแหละ ไม่ได้มีการว่าขาดระยะ วันนี้เอาละพอเอาสักพักหนึ่งเอาละเพลิดเพลินมัวเมาไปอย่างอื่น แล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปเพลิดเพลินไปตามเครื่องเล่นเครื่องหลอกลวงกันไปเหมือนยุคสมัยใหม่นี่ มันมีแต่เครื่องยั่วยวนชวนให้ หลงทั้งนั้น หลงทางรูปหลงทางเสียงหลงทางรสทางกลิ่นทางสัมผัสสารพัดมันก็ปรุงก็แต่งขึ้นมา เรื่อง ของวัตถุ มากมาย เขาสารพัดจะคิดจะปรุงจะแต่งขึ้นเพื่ออะไรเพื่อหลอกล่อลวงคน เพื่อต้องการ ให้ คนลุ่มหลง เกิดทะเยอทะยานอยากเกิดความอยากในสิ่งนั้นๆ แต่ถ้าเรามาปฏิบัติขัดเกลา เรียกว่าฝึกฝนอบรมจิตใจ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่เผลอ ไม่ได้ไปลืมตนลืมตัวไม่เผลอไปตาม วัตถุเหล่านั้นมีแต่ยินดีพอใจ ในความสงัด มุ่งใจมุ่งทำจิตทำใจ ให้รู้ ในสัจธรรม เรียกว่ารู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์รู้หนทางดับทุกข์แล้วเพื่อจะออกจากทุกข์ ให้พ้นจากทุกข์เพราะฉะนั้นคนที่ทุกข์หนัก เพราะอะไร เพราะไปสั่งสมแต่เรื่องทุกข์ สั่งสมแต่ก้อนทุกข์สั่งสมแต่กองทุกข์สั่งสมแต่กองกิเลส วันๆก็เอาละปรุงก็ปรุงเรื่องกิเลสอย่างที่ปรุงกันนะเรียกปรุงเรื่องกิเลส จะต้องอย่างนั้นแต่ต้องอย่างนี้ ใจไม่เคยคิดว่า ยิ่งทำมันยิ่งหนักมันยิ่งหนักใจทำเท่าไหร่มันก็ยิ่งทุกข์แล้วทำไมถึงพอใจอยากจะทะเยอทะยานแบบนั้น พยายาม มีจิตมีใจ ยินดีมักน้อยบ้างลองดูเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ลองไม่โกรธดูสักวันพยายามแผ่เมตตาทั้งวันดู โอ้จะเห็นอานิสงส์จะมีความปลาบปลื้มปิติอยู่เย็นจิตเย็นใจ ไม่มีคำว่าเล่าร้อน แต่ก่อนเนี่ย ยังไม่มา ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญ มีแต่ความทุกข์ทั้งนั้น ไม่เคยคิดว่ามันจะสบายอย่างนี้ทุกข์หนักตลอดตั้งแต่ตื่นขึ้นจนถึงโน่นนะกลางวันกลางคืนมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น คือมีแต่เรื่องทุกข์ใจ เรื่องหนักเรื่องอะไรต่ออะไรเดี๋ยว ก็มีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องว่ากันด่ากัน แล้วก็มีเกิดความอิจฉาริษยา มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เพราะเราไม่รู้ว่านี่คือเหตุเกิดทุกข์ ถ้าหยุดพับมันก็สบายเลยทีนี้ไม่มีเลย ไม่มีเหตุทุกข์ก็ไม่เกิดทุกข์มันก็สบาย มีแต่ความเย็นอยู่ในจิตในใจนิ่ง กำหนดจิตกำหนดใจสงบได้ เช้ายันเย็นมันก็เป็นสุขสงบอยู่อย่างนั้นเพราะความสงบ สงบไม่ต้องไปเบียดเบียนใครสงบเพราะไม่การอิจฉาริษยาใคร เพราะมีแต่จิตตั้งใจแผ่เมตตาทั้งวัน คือปรารถนาดีต่อกันซะ อย่าไปผูกอาฆาตพยาบาทจองเวร อย่าไปคิดเห็นว่าเราเนี่ยดีกว่าเขาเก่งกว่าเขา ไปยกตนข่มท่านแข่งดีตีเสมอ มันกิเลสทั้งนั้น ถ้าอย่างนั้นเราก็มีแต่เรื่องทุกข์ถ้าไปเอาอย่างนั้น พอมาเอาธรรม นำแต่ความสุข ตื่นขึ้นมาก็สุขกลับไปก็สุขไม่มีคำว่าฝันลาย ไปที่ไหนเป็นที่รักที่ชอบใจมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาตามรักษาด้วยนี่อานิสงส์เมตตาเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติธรรมมาเป็นภาวนา เพื่อเป็นการ ปฏิบัติ ไปตอบบุญคุณบิดามารดาของพวกเรานั่นนะว่างั้นแต่บิดาคุณครูบาอาจารย์ เป็นกตัญญูรู้คุณเนี่ยแล้วต้องทำให้ดีที่สุด การปฏิบัติบูชาเนี่ยนะ เลิศที่สุดให้เงินให้ทองก็หมดง่ายแต่เราให้ อย่างเงี้ยให้โดยทำโดยปฏิบัติให้ดีที่สุด เห็นลูกได้ เป็นผู้ปฏิบัติดีประชอบแม่ปลื้มใจ ปลื้มอกปลื้มใจ เห็นขนาดเห็น ลูกบวชให้เห็นผ้าเหลืองโอ้โหมีความอิ่มอกอิ่มใจ ถ้ายิ่งเห็นเราประพฤติปฏิบัติธรรมรักษาธรรมวินัยให้เคร่งครัดปฏิบัติเอาจริงเอาจังโอ้ยิ่งมีความสุขเต็มที่ ผู้เป็นครูบาอาจารย์ก็ดีใจเพราะว่ามีลูกศิษย์เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายเป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัย คือตั้งใจรักษา ก็วัดกิจวัดปฏิบัติไม่เศร้าหมอง ก็ถือว่าโอ้เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ที่อยู่ด้วยกันร่วมกันเป็นสุขไม่มีความทุกข์ทางจิตทางใจ ปราศจาก เรียกว่า ความทุกข์ภายนอกภายใน ทุกข์ภายในก็คือทุกข์ใจนั่นนะทุกข์ภายนอกกับทุกข์กายนั่นนะ กายมันทุกข์ก็มีความเดือดร้อนเจ็บปวดนั่นนี่เป็นนั่นเป็นนี่มีสารพัดแต่บางทีถ้าใจเป็นนะโอ้โรคภัยมันก็มาแล้วถ้าใจเป็นทุกข์ขึ้นมาร่างกายก็ป่วยไปด้วยนะ ร่างกาย มันก็อยู่เนื่องกันเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษา ทางจิตของเรา ชีวิตก็เจริญรุ่งเรือง ถ้าไม่มี อาหารทางจิต ชีวิตก็เหมือนกับว่ามืดบอดโง่เขลา ก็พวกเรามาบวชเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อ สั่งสมบุญบารมี แล้วก็ทำอินทรีย์ให้แก่กล้า อะไรที่เป็นอินทรีย์ อินทรีย์สำคัญก็คือสัตทินทรีย์ ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ วิริยินทรีย์หมายถึงวิริยะความภาคความเพียรเพียรเพื่อละกิเลสถอดถอนกิเลสออกจากจิตจากใจ สตินทรีย์หมายถึงว่าสติเนี่ยระลึกรู้ตัวระลึกรู้ตัวตลอดทั้งวัน ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ก็ถือว่าแหมวันนี้เรา ประมาทแล้วไม่ได้แล้วไปคิดผิดแล้วคิดไปโน่นไปนี่คิดไปเรื่อง สีกงสีกาไม่ได้ด้วยเราเป็นพระบาปมากด้วยเป็นอาบัติทุกก้าวเดินมองเขาเป็นไงผิดไปหมดพิจารณาอยู่ที่กายเรานี่แหละอย่าไปคิดเรื่องอื่น ถ้าคิดเรื่องอื่นแล้วมีแต่เรื่องทุกข์ อยากมีความสุขต้องมีสติเป็นไปในกายพิจารณากายทุกท่านจะสบายใจ นี่เรียกว่า IONC เนี่ยเป็นพลังสำคัญ สตินทรีย์สมาธินทรีย์คือจิตสงบนิ่ง อยู่อารมณ์อันเดียวเป็นสมาธิ มั่น ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ถ้าจิตยังหวั่นไหวไปตามเรื่องตามอารมณ์ตามสัญญาอารมณ์ไปนั่นปรุงแต่งโน่นนี่ ก็ยังไม่ได้ อานิสงส์บริบูรณ์ ปัญญินทรีย์นี่สำคัญ เป็นผู้รู้รอบอยู่ตลอดเวลารอบในสังขาร รู้เกิดดับเกิดดับเกิดอะไรขึ้นมาทางหูฟังทางหูรู้ละไป ไม่ต้องไปยึดไปติดมันเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ได้สนใจเอาแต่พุทโธอย่างเดียว ระลึกพุทโธพุทโธอยู่อย่างคิดตั้งอยู่เดี๋ยวนี้แหละระลึกพุทโธพุทโธนั่นน่ะดีแล้วดีแล้วท่านตั้งพุทโธพุทโธได้เป็นสุขมาก ถ้าใครไม่มีพุทโธนะทุกข์มาก เรียกว่าทุกข์จิตทุกข์ใจจนจิตจนใจเพราะไม่มีพุทโธเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีความสุขที่ เป็นนิรามิสสุขแล้วต้องมีพุทโธพุทโธแล้ว เดี๋ยวไปคิดอย่างอื่นนะคิดไม่ได้คิดอย่างอื่นเป็นฟืนเป็นไฟ ทำให้หัวใจเราเล่าร้อนทำให้ทุกข์ เรื่องราคะเรื่องโทสะกำเริบเพราะไอ้ไปคิดเรื่องกะ เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกินเรื่องกินเรื่องรสนะไปแล้วถ้ามันกำหนดอยู่ก็รู้ความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายสบายที่สุด นั่นแหละมนุษย์ที่อยู่แบบ มี สรณะมีที่พึ่งทางจิตทางใจ มี เรียกว่ามี หลักจิตหลักใจ เป็นคนมีพื้นฐานดีว่างั้น คือเรามีสรณะที่พึ่งกันโม ไม่ต้องเป็นทุกข์แล้วทีนี้ก็เหมือนเราอยู่อาศัยวิหารอย่างเงี้ยนี่นะวิหารธรรมเนี่ยวิหารเหมือนกันภายนอกอยู่ดูภายนอกลมแรงยังไงก็อยู่ได้ เราทำดีจนไม่มียุงมันเข้าได้มันก็สบายยุงไม่ต้องฟาดต้องอะไร ถ้าเรารักษาจิตใจไม่ให้มีอะไรเข้าไปเหยียบไปย่ำไปทำลายก็สบายเหมือนร่างกายเรานั่งอยู่อย่างนี้สบายอย่างนี้นะ ฝนมาก็ไม่เดือดร้อนลมมาก็ไม่เดือดร้อนแต่ตอนที่เป็นนั่งอยู่กลางแดดกลางแจ้งดูสิแดดมาก็ร้อนแล้วฝนมาก็เปียกแล้วทุกข์แล้ว เอาละว่าไม่มีที่พึ่ง ขาดสรณะที่พึ่งถ้าเรามีวิหารธรรม คือวิหารทางภายในว่าใจเป็นธรรมแล้ว นำแต่ความสุขความเย็นจิตเย็นใจอยู่กับหมู่พวกจะมากขนาดไหนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นร้อยล้านพันล้าน อยู่ยังไงก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เพราะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ปกครองกันเป็นธรรม ไม่นำความเดือดร้อนอยู่กันเป็นสุขได้ทุกวันทุกวันนั่นแหละท่านทุกท่าน มีสติระลึกพุทโธพุทโธก็เลยมีแต่ความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดทีนี้เรียกว่าสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมรรคผลนิพพานอะไรไม่ได้อยู่ไกลจากท่านละอยู่ในจิตอยู่ในใจของทุกท่าน และต่อนนั้นไปขอความสุข สวัสดีจงมีแก่ท่านทุกท่านเถิด อะไรเนาะ